เดี๋ยวก่อน เห็นหนุ่มๆเขาลือจังเลย ว่าเนื้อของผู้หญิงน่ะ นุ่มอย่างกับปุ๋ยนุ่ม มันจะเป็นไปได้ยังไง ขนาดผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันน่ะยังไม่นุ่มเลย
โอ้ ขาวท้วม หายรูปร่างอย่างก็ไม่ที่ ขาวท้วม
ไม่ได้ ไม่ลองก็ไม่รู้ ลองดู
เอาแล้ว จับแล้วจวบ
โอ้โหแม่ จะนึกว่าโป๊ไปแล้ว
โอ้ยสดชื่น ว่าจะชอบแล้ว
เนื้อผู้หญิงน่ะ นุ่มอย่างกับปุ๋ยนุ่มจริงๆด้วย ผิดกับผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันเลย
ลอยหน้า
ไม่ได้ แต่เราสิ่งที่มันชนะใจเราไม่ได้ เราต้องฆ่ามันต้องฆ่ามันตายเลยเถอะ
โอ้ลอยหน้า จะเป็นตูตาตาหน้าโลด ลอยหน้าเหมือนตุ๊กตา
เห็นหนุ่มๆเขาลือกันอีกนะ ว่าแก้มของผู้หญิงน่ะ มีกลิ่นหอมด้วย แก้มผู้หญิงน่ะหอมหอม มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ดูผู้ชายแก้มรักยิ้มของฉันน่ะ ยังไม่มีกลิ่นหอม
โอ้ รักยิ้มแก้มมีรักยิ้ม ไอ้แก้มเมื่อปลาโดนแดดแก้ม
ไม่ได้ ไม่ลองก็ไม่รู้ ว่าแก้มผู้หญิงอ่ะหอมจริงๆหรือเปล่าลองดูกัน
เอาโกรธแล้วโกรธโอ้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  ไม่เป็นหาท่องใหญ่แล้วไม่เป็น โอ้ ใจโอ้
แหมทำหมาไม่เคยแดกขี้เลย โอ้โหน้องฉันจะเป็นไงบ้างเนี่ย